สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ <laughs> เมื่อคืนนี้ไลฟ์คลิปสดไป โอ้ย เหี่ยแตกเหี่ยแตนค่ะ เมื่อคืนนี้เนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นทางการได้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ บอกจุดประสงค์ว่าเรามาเฮ็ดอันนี้เพราะอิหยังเนาะค่ะ เฮ็ดเพจ เฮ็ดยูทูบเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นสาวอีสานต้องขอกราบสวัสดีท่านนายอำเภอก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ <laughs> กราบสวัสดีท่านนายอำเภอเนาะค่ะ ที่ย้ายมาใหม่เนาะค่ะเนาะ สาวอีสานก็ยังบ่รู้จักดอกว่าเป็นไผ สาวอีสานก็ได้เฮ็ดเพจใหม่เนาะค่ะเนาะ เปิดเพจ เปิดยูทูบ ขออ้างอิงถึงพ่อเมืองเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ เพราะว่าสาวอีสานก็สิขออนุญาตเพิ่นเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ไปไสมาไสจั่งซี้เนาะ แต่ว่าสาวอีสานก็สิไปแบบบ่ให้เกิดความเสียหายเนาะ สร้างสรรค์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สิเอาไปเผยแพร่ให้ออกไปทั่วโลกเนาะ เพราะว่าปกติคนเมืองปายเราก็สิเล่นแต่เฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ เพจจั่งซี้ ยูทูบก็ยังบ่มีผู้ใดเฮ็ดปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิ สาวอีสานตั้งใจว่าสิไปเผยแพร่ ณ หม่องนี้นะคะ อันที่กด 8 มื้อคืนนี่ค่ะ เสื้อแฟนเพจเนี่ยค่ะ อันนี้สาวอีสานบ่ได้บังคับเด้อว่าผู้ใดสิติดตามบ่ติดตามค่ะ ก็คือเฮ็ดตามกติกานะคะ เอาผู้ที่ว่าอยากติดตามเราอีหลีค่ะ หรือว่าผู้ลางคนบ่อยากเห็นผลงานเราก่อนจั่งค่อยติดตามก็ได้ค่ะ อันนี้สาวอีสานบ่บังคับเด้อค่ะเด้อ ก็ยังกด 8 แล้วก็เฮ็ดตามกติกาได้คือเก่าอะค่ะ เพราะว่าวันที่ 10 พู้นน่ะค่ะ เราจั่งสิสุ่มแจกเนาะว่าผู้ใดสิได้ ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกไปกับสาวอีสาน เปิดช่องใหม่ก็แล้วกันเนาะค่ะ ณ หม่องนี้เนาะ เพราะว่าก็เป็นรุ่นแรกอะค่ะ เป็นรุ่นบุกเบิก ก็สิคู่กันไปอะค่ะ ติดตาม คือให้กำลังใจสาวอีสานเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ คลิปเมืองปายออกมาให้คนทั่วโลกเพิ่นเห็น แล้วก็ให้เพิ่นได้มาชมมาเที่ยวเนาะค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวผู้ลางคนที่มาเพิ่นบ่ฮู้ดอกค่ะว่าแหล่งท่องเที่ยวมันมีหม่องใดแหน่ เพราะเพิ่นมา 2-3 มื้อ 4-5 มื้อเพิ่นก็กลับแล้วเนาะค่ะ ในซอกในหลืบยังบ่มีผู้ใดเห็นเนาะค่ะหม่องนี้ อันนี้ก็ฝากถึงชุมชนก็ได้ค่ะ อยากให้สาวอีสานไปเฮ็ด เพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะ มีประเพณีเนาะค่ะ ในชุมชน กิจกรรมเล็กๆน้อยๆจั่งซี้ อยากให้สาวอีสานไปเฮ็ดคลิปให้ค่ะ เพื่อที่สิลงยูทูบเนาะ สาวอีสานยินดีเด้อค่ะ ตามร้านอาหาร หรือว่ารีสอร์ท หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวอะค่ะ ที่เป็นของเอกชนจั่งซี้อะค่ะ ติดต่อสาวอีสานเข้ามาได้ค่ะ เต็มใจแล้วก็ยินดีค่ะ นำเสนอสื่อเพื่อว่ามันสิได้ไปทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราเล่นเฟซบุ๊กนี่มันก็ปิดกั้น เห็นแต่เพื่อนเราจั่งซี้อะค่ะ สาวอีสานตั้งใจเนาะค่ะ มีเปิดเพจเนาะค่ะ เพจนี่เพื่อเผยแพร่จุดประสงค์ คือสิ ไปกินไปเที่ยว คือชีวิตของสาวอีสานนี่ค่ะ ตัวตนของสาวอีสานที่เป็นอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ แล้วก็เฟซบุ๊กนี่คือเฟซบุ๊กส่วนตัว ถ้าสาวอีสานสิขายของหรือว่าสิอิหยัง สาวอีสานสิขายของอยู่ในเฟซบุ๊กส่วนตัว คือสิบ่ไปรบกวนให้แฟนเพจได้รำคาญนะคะ ว่า โอ้ย อีนี่ขายแต่ของอีเนาะ สาวอีสานสิบ่เฮ็ดค่ะ ส่วนยูทูบเนาะค่ะ ยูทูบสาวอีสานสิไปเฮ็ดคลิปแต่ละหม่องแต่ละหม่องอะค่ะ เฮ็ดมาสมมุติว่ามาลงเพจ มันได้สั้นๆ เนาะค่ะเนาะ มัน 3 นาทีขึ้นไปอะค่ะ 3 นาที 5 นาที แล้วก็ 10 นาที ความยาวส่วนมากก็บ่เกิน 15 นาทีนี่ สาวอีสานก็ว่าโดนแล้วเด้ค่ะ โดนแล้ว หม่องนี้เนาะ แล้วก็สิลงเป็นคลิปสั้นๆ ลงเพจนะคะ ส่วนคลิปยาวๆ ที่สาวอีสานไปจั่งไปวัดนี่เนาะค่ะ อาจสิตัดออกมาคลิปสั้นๆ สามสี่คลิปลงเพจไปก่อนนะคะ อันนี้ให้แฟนเพจได้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็สาวอีสานก็สิมารวมทั้งหมดเลยค่ะ รวมเรื่องราวตั้งแต่คลิปแรก คลิป 2 คลิป 3 คลิป 4 เนี่ยค่ะ ลงไปไว้ในยูทูบให้เป็นเรื่องราวเลยค่ะ ไผอยากเบิ่งเป็นเรื่องเป็นราว บ่ต้องตัดคลิปดู๋ๆ บ่ต้องว่า โห มันไปไสแล้วจั่งซี้เนาะค่ะ จบเป็นเรื่องจบเลย ให้ไปเบิ่งในยูทูบเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากดเทื่อเดียวก็คือเรื่องราวจบเลยจั่งซี้อะค่ะ แต่ว่าถ้าเรื่องยาวอีหลีในยูทูบนะคะ จั่ง อู้ เป็นชั่วโมงจั่งซี้ มันก็ลางเทื่อ EP หนึ่งเป็นชั่วโมง สามคลิป 3 ชั่วโมง มันก็บ่สามารถเฮ็ดเป็นเรื่องเดียวได้เนาะค่ะเนาะ มันก็เลยต้องตัดคลิปเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาเพื่อเนี่ยค่ะ จุดประสงค์และเป้าหมายที่สาวอีสานตั้งใจเฮ็ด อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเนาะค่ะเนาะ อันนี้สาวอีสานสิขออนุญาตแชร์ลงปลายคณะเนาะค่ะเนาะ สามารถกด 8 เข้ามาได้ เฮ็ดตามกติกาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเฮ็ดตามกติกาที่สาวอีสานได้ให้กติกาไว้ที่ไลฟ์สดเมื่อคืนเนี่ยค่ะ กด 8 เข้ามาได้ค่ะ เฮ็ดตามกติกาเนาะ สาวอีสานบ่บังคับเด้ค่ะ ผู้ใดพอใจสิติดตามสาวอีสานก็ติดตามเนาะ ผู้ลางคนบ่ทันเห็นผลงานก็ โอ้ อันนี้มันเป็นไผนี่เนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ อันนี้สาวอีสานบ่ได้บังคับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดตามกติกา คือวันที่ 10 สาวอีสานก็คือสุ่มแจกหั้นล่ะค่ะ สุ่มแจกคนที่กด 8 เข้ามาเนี่ยค่ะ คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ ในนี้แล้วสาวอีสานสิไปเบิ่งว่าเพิ่นได้กดแชร์ กดติดตามเฮาอีหลีบ่จั่งซี้เนาะ แล้วอีกอย่าง อุ๊ย เป็นที่พอใจเด้อค่ะ สาวอีสานเปิดเพจมาได้บ่ฮอดอาทิตย์ค่ะ ผู้ติดตาม 400 400 นี่ถือว่า อุ๊ย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณผู้ติดตามเด้อค่ะ ที่ฮักในโต อันคือให้ชอบในโตของสาวอีสานอีหลีดีกว่าค่ะ บ่บังคับค่ะ หม่องนี้ให้รอเบิ่งผลงานก่อนเนาะ สิไปแต่ละหม่องนะคะ มื้อนี้ก็มีนัดอยู่ค่ะ ก็สิไปเฮ็ดคลิปของเมืองปายเฮานี่ล่ะค่ะ เบิ่งดู อันนี้ มาให้กำลังใจขนาดเลยค่ะ ถังทองไปไสนี่มานอน สวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้ว สวัสดีก่อน สวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ เร็วๆ พู้นแหล้ว นอนค่ะ นอนเฝ้า ไปไสก็เฝ้า ไปเฮ็ดกับข้าวก็ไป ไปปลูกผักก็ไปนำเนี่ย หล่อค่ะ นากน้อยไปไสบุ นั่นก็สวย ตัวผู้กับตัวแม่ค่ะ เฮ็ดไว้นี่เนาะ เนี่ยค่ะ สาวอีสานขอฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากผลงาน นั่นแหละ บ่ได้บังคับ <laughs> สาวอีสานบ่บังคับเด้อค่ะ เอาความพอใจเลย แต่สิเมตตาหรือสงสาร หรือว่าเฮาสิก้าวไปนำกัน มาแล้ว เนี่ยค่ะ นากน้อย นากน้อยลูก เห็นบ่ค่ะ นากน้อย สวัสดีค่ะ นากน้อย นากน้อย สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะแฟนเพจก่อนเร็วๆ มาหาลุงถังพู้น ไปแล้วค่ะ เอ้ย เนี่ยค่ะ มื้อๆ ก็สิอยู่กับหมากับแมว มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อค่ะ วันหยุด วันหยุด เดี๋ยวสาวอีสานก็สิออกเฮ็ดคลิปอีกแล้วค่ะ นั่นแหละ ฝากถึงผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านเด้อค่ะ สาวอีสานไปได้หมดค่ะ ขอให้มีกิจกรรม อยากส่งเสริมเนาะ ในชุมชนเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ขออนุญาตท่านนายอำเภอปายเนาะค่ะ เว้าผิดเว้าถูก <laughs> ขออนุญาตเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าสาวอีสานลางเทื่อก็ อิหยังล่ะ บ่ได้ข้ามหน้าข้ามตาเนาะค่ะเนาะ ก็คือเฮ็ดในส่วนของสาวอีสาน เพราะว่าเพจมันเป็นเพจส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ แล้วยูทูบมันก็เป็นช่องส่วนตัวจั่งซี้อะค่ะ เพราะว่าเราขายตัวตนตัวของเราเนี่ยค่ะ ก็คืออยากให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะ หม้องนี้ก็บ่ไปเฮ็ดความเสียหาย บ่มีคำเว้ารุนแรง เพราะว่ามันมีกฎของมันอยู่แล้วอะค่ะ ทั้งช่องเพจและช่องยูทูบ กฎของเขา สาวอีสานก็ต้องเฮ็ดตามกฎของยูทูบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขายความเป็นโตของสาวอีสานเองน่ะค่ะ ไปกินไปเที่ยวไปอิหยังหม้องหั้น เฮฮาปาร์ตี้ เพียงแต่ว่าบ่มีพวกแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องน่ะค่ะ คือที่บอกในรูปโปรไฟล์ของเฟซบุ๊กอะค่ะ โลกออนไลน์สายขาวอะค่ะ นำเสนอสิ่งดีๆ และสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นโตของโตเราน่ะค่ะ แล้วก็บ่ใช้ความรุนแรงเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วก็ โอ้ ส่ำถือศีลเอาโลดเด้ค่ะ มันหลายๆ อย่างเนาะ ส่ำถือศีลเอาโลดนั่นล่ะ เดี๋ยวว่าผู้ใดเข้าใจกฎของยูทูบหรือของเพจเนี่ยค่ะ เพิ่นสิเข้าใจว่า เพราะว่าบางข้อสาวอีสานก็ยังบ่รู้เลย ก็สิพยายามเอาตัวตนของสาวอีสานนี่ล่ะค่ะ ออกไปนำเสนอเนาะค่ะเนาะ ไปแต่ละหม่อง คลิปนี้จั่งใดก็ขอฝาก ขอฝากเด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะ ตามที่สาวอีสานได้เว้าไปนั่นล่ะค่ะ ตามชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน สาวอีสานบ่เลือกที่รัก บ่เลือกที่ซังเด้ค่ะ สาวอีสานไปได้หมด เพราะว่าสาวอีสานก็มีฐานลูกค้าอยู่แล้วเนาะค่ะ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อหลวง หน่วยงานต่างๆ น่ะค่ะ สาวอีสานยินดีที่จะไปส่งเสริมเฮ็ดคลิป แต่ละหม่อง แต่ละที่น่ะค่ะ ลงโซเชียลน่ะค่ะ คือสิไปทั่วโลก ผู้ใดคลิกเข้ามาหยังเข้ากูเกิลเนาะค่ะเนาะ เข้ากูเกิล เข้ายูทูบ คลิกเข้ามาอีสานหลงปายจั่งซี้ก็คือเห็นเลยจั่งซี้อะค่ะ ก็นั่นน่ะค่ะ ก็ซอยกันเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักในการนำเสนอของสาวอีสาน หรือว่าติดตามสาวอีสานก็ซอยกดไลก์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ กดถูกใจให้ ก็บ่มีหยังหลาย ก็มีแค่นั้นล่ะค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ คลิปนี้คือสิจบส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้สาวอีสานก็สิไปเฮ็ดคลิปข้างนอกต่ออะค่ะ นำเสนอสื่อออกสู่ ค่ะ คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสาวอีสานสินำคลิปแล้วก็ภาพสวยๆ วิวสวยๆ มาให้แฟนเพจเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คืออยากบอกแฟนเพจ หรืออยากบอกผู้ติดตามนะคะ ว่าจุดประสงค์ของสาวอีสานคือมาเป้าหมายคืออิหยังแค่นั้นแหละค่ะ บ่ได้หวังประโยชน์ว่าส่วนตัวต้องอิหยัง เพราะว่างานของสาวอีสานก็เข้าที่เข้าทางค่ะ อยู่โตแล้วก็มีผู้ดูแลในอีกส่วนหนึ่งให้อยู่จั่งซี้ค่ะ พอมีเวลาก็เฮ็ดประโยชน์ให้กับส่วนรวมจักหน่อยจั่งซี้อะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชมเนาะค่ะเนาะ รอคลิปหน้าเด้อค่ะ วันนี้ก็สิไปเก็บคลิปอีกแล้วค่ะ สถานที่ต่างๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ